ไปไหนมา เอาไปไหนมา
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเพจคนเหนือครับมากับรายการ
ฮะ ซื้อปลาทูที่ไหน
การดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะครับหรือว่าการดูแลคนเฒ่านะฮะ
ฮะ ไปยังกิน
ซึ่งก็เป็น
ไปแอลมาอ่ะ
ภารกิจนะครับบทบาทหน้าที่ของ
ข้าไปไหนมา
ลูกนะฮะอย่างผมนะครับที่ต้อง ดูแล
ปลาทู
บิดามารดานะครับคือผู้เป็นแม่นะฮะ
ย่างกินวันนี้ย่างกิน
คุณแม่อำพร นามวงศ์นะครับซึ่งเพิ่นก็ชราภาพแล้วนะครับอายุ80แล้วครับเนาะก็เป็นกิจกรรมที่ผม แลกเปลี่ยนนำมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับกับท่าน
จะได้ไปกันไหมข้าวต้ม
ลูกๆหลานๆที่มีคนเฒ่าอยู่ที่บ้านครับ
ไก่
ว่าเราได้เอาประสบการณ์จริงนะครับมาแลกเปลี่ยนกัน เพื่อสร้างการเรียนรู้แล้วก็สร้างองค์ความรู้ร่วมกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะกิจกรรมการดูแลผู้สูงอายุที่บ้านของผมนะครับก็ผมได้
วันนี้ไปไหนแม่ วันนี้จะไปไหน
ช่วงเจ้านะครับล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำอาบท่ากันเปิดแล้วนะครับ
วันนี้จะไปแอลที่ไหนก็
ก็พาท่าน มาทำกิจกรรมนอกบ้านเล็กๆนะครับสั้นๆนะฮะก็คือการพาเพิ่นไปตลาดนะครับไป
จะไปแอลก็
ดู ซื้อของนะครับของกินของว่างนะครับที่ตลาดซึ่งเป็นร้านค้าเบ็ดขายของชำขายของเบ็ดเต็ดนะครับแต่เพิ่นได้นำเอา
วัดไหน สวนเปียง ลงสวนเปียงกะ
ผักผลไม้นะครับอาหารสดอาหารคาวนะครับ อาหารปรุงสำเร็จนะครับมาจำหน่ายให้กับคนในชุมชนนะฮะ
เตรียมโต๊ะเตรียมของกันกะ
ก็อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับห่างบ้านจะมาประมาณ100 กว่าเมตรกันเองนะครับก็เป็นกิจกรรมหนึ่งเล็กๆนะครับในภาคเจ้าที่ผมพาแม่นะครับมา รีแลกซ์มาเปิดหูเปิดตามาออก จากบ้านออกจากเตียงนอนนะครับเพื่อมาเปิดหูเปิดตาให้แช่มชื่นในยามเจ้านะครับ
อ๋อถอยหลัง
เอา ลองไปดู พาแม่ไปแอวตลาด
ถอยหลังลง
นะครับกับผมดีกว่าครับเชิญครับ
ติด
หลังจากนั้นนะครับก็ ประมาณสายๆสักน้อยนะครับหลังจาก กินข้าวน้ำข้าวงายเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็พาแม่ไปกิจกรรมนอกสถานที่ใกล้ๆนะครับก็คือออกจากบ้านไป ตามถนนบายพาสนะครับผ่านบ้านหนองบัวแดงนะครับ ข้ามลำน้ำแม่กกนะฮะข้ามสะพานลำน้ำกกนะครับทางถนนบายพาสที่จะไปเชียงแสนเชียงของนะครับ ด้านซ้ายมือเราก็จะเห็นพระพุทธรูปนะครับเป็นสร้างพระพุทธรูปองค์สีขาวนะครับ ตั้งอยู่ริมทางซ้ายมือนะครับ เข้าไปอีกนิดเดียวนะครับ ประมาณ100 เมตรนะฮะเราก็จะไปถึงโบราณสถานแห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นโบราณสถานในเขตพื้นที่ของบ้านป่าตึงนะครับ ตำบลดงมหาวันอำเภอเวียงเชียงรุ่งจังหวัดเชียงรายครับ ทีนี้นะครับพี่น้อง ชาวพุทธนะครับป่าตึง ก็ได้มา พัฒนาและปรับปรุงสถานที่โบราณสถานแห่งนี้นะครับเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับ และก็ได้นิมนต์พระสงฆ์นะครับ มาอยู่ เป็นศูนย์รวมจิตใจของพี่น้องชาวบ้านที่นี่นะครับ ทุกวันพระวันศีล ในช่วงเข้าพรรษาก็จะมีกิจกรรมทางพระสงฆ์นะครับ การทำบุญฮือตานนะฮะในช่วงเจ้านะครับ ผมก็ได้นำแม่นะครับ แม่อำพรนะฮะมาที่นี่นะครับ ก็คือ จะมาถวายนะครับ อาหารแห้งนะครับให้กับแม่ชีนะฮะซึ่งแม่ชี เพิ่นก็มาจำอยู่ที่นี่ก็ เพิ่นก็อายุอยู่74นะครับ ซึ่งเป็นแม่ชี ที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ ตามแนวพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก็เฮาพาแม่มาถวายอาหารแห้งนะครับให้แม่ได้ทำบุญกับแม่ชีตัวนะครับ และก็เฮายังมีโอกาสให้แม่ชีเปิ้นได้ดูดวงนะครับ ดูโชคชะตาแล้วก็ดู กรรมนะครับ ดูกรรมในอดีตชาตินะครับ ซึ่งแม่ชีเปิ้นก็ มี ความสามารถทางด้านนี้นะครับ โดยเปิ้นได้เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จนเกิดได้ ฌานนะฮะสามารถเพ่งแล้วก็ มองถึงอดีตชาติและอนาคตของผู้คนที่ไปคือเปิ้นได้ดูดวงด้วยนะครับ และเขาก็ได้ถึงแม้ตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ก็ตามแนวของพระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนว่า เฮาเนี่ย <coughs> กัมมสโกกัมมทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสรณานะครับ คือเฮามีกรรมเป็นที่พึ่งนะครับ การที่เฮาได้ อยู่ดำรงชีพปัจจุบันนี้พอย้อนว่าเฮาได้ ปฏิบัติก็ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบที่ผ่านมานะครับ เป็นบอกว่าจะเป็น กุศลกรรมหรือว่าอกุศลกรรมนะครับ สิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นกรรมนะครับ ซึ่งเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชาวพุทธของเราว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากกรรม จากที่เราปฏิบัติมานะครับดังนั้นนะครับเราก็เลยมีโอกาสให้แม่ชีเปิ้นได้ดูดวงนะครับ ดู กรรมของคุณแม่นะครับ แม่อำพรเปิ้นก็บอกว่าสมัยชาติที่แล้วเนี่ยครับ แม่เปิ้นเป็นป้อจายนะครับ เปิ้นบวชเป็นพระนะครับ แล้วก็ ปรากฏว่า <coughs> เปิ้นได้ไปทำร้ายโยม ซึ่งมาที่วัดนะฮะ โดยไปตบตีเปิ้นจนตาบอดตาเสียนะครับ แล้วก็เปิ้น พาเปิ้นผลักไปล้มในห้องน้ำนะจนกระดูกหักแข้งหักขาหัก ก็จากนี้ แม่ก็เลยมาฮับกรรมนะครับ โดยมาเป็นแม่ญิงคนนั้นนะครับ คือแม่ก็ประสบความเจ็บป่วยหลายอย่าง บ่ว่าจะเป็นเรื่อง กระดูกหักหรือว่าเป็น ตาเสีย ตาเป็นต้อกระจกอันนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทาง ชาวพุทธของเราก็ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นั้นเกิดจากกรรม มีกรรมเป็นที่พึ่ง มีกรรมเป็นสรณะนะครับ ดังนั้นนะครับในการ ทำคุณงามความดีก็อาจจะช่วยแบ่งเบา ทุกข์แบ่งเบา กรรมต่างๆให้เบาบางลงได้นะครับ ดังนั้นวันนี้เราจึงพาแม่มาทำบุญที่นี่ครับ ถวายอุทิศส่วนกุศลไปให้เจ้ากรรมนายเวรตัวนะครับ
เป็นสี่มุมนะ
สี่มุมเหรอ
คล้ายๆกัน เป็นไปเหมือนกับ เขาเอิ้นหยังที่ว่าปางก็บ่แม่นน่ะ ครูบาอาจารย์เพิ่นว่า เมื่อก่อนตรงนี้มันเปลี่ยนสมัยมาเขาทำเพิ่นว่าเพิ่นนั่งเบิ่งเนาะเพิ่นว่าก็
ครับ
เว้าตามเพิ่นมาเนาะเพิ่นว่าก็ โยมสมัยโบราณเพิ่นเอาตรงนี้เป็นเฮ็ดอโรคยาแหม
อโลคยา
เฮ็ดหม้องรักษาผู้คนแหม
รักษาโรค
อา ครับมีอีกยุคหนึ่งเพิ่นเป็นปางพรหม บูชาพรหมยุคหนึ่ง
ครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ เป็นประสบการณ์จริงนะครับประสบการณ์ตรงของผมนะฮะในการดูแลแม่นำมาแลกเปลี่ยน กับลูกๆหลานๆทุกท่านนะครับที่มีแม่มีคนเฒ่าอยู่ที่บ้านนะครับก็ลองมาแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าท่านอยากจะได้กันพ้องนะครับก็กิจกรรม ดูแลผู้สูงอายุที่บ้านนะครับจะมีอย่างดีๆกับเพจคนเหนือนี่ช่วยติดตามผมต่อไปนะครับ